อยู่ไส สร้างเอาหมดนี่นะ
สวัสดีครับพี่น้อง บั้งไฟ
ตัวนี้ 304 ของไผ ของพ่อเราใจ
โอ้ ค่ายมาแต่ไสพี่ มาแต่วารินบ่พี่
แม่นครับ
โอ้ มาแต่วารินนะครับ 40 โลบ่พี่ 40 โลเนาะ ไฟ 40 ไฟ 40 โลครับพี่น้อง
กระเจี๊ยบ เดี๋ยวเขาด้วยค่ะ เย็นๆ 10 บาท คนละ 10 บาท เย็นๆ ค่ะ
คนละ จ่ายเงินผู้แรก ครับ คน
ก็
เจอไปด้วยว่าเจอกันจักเทื่อ
ขาดเบิดบ่
ขาดเบิดทุกเทื่อ
บ่ทันแล้วงานขาดเลยเนาะ โอ้ย มีแต่บั้งไฟครับพี่น้อง ตัวนี้ของอีพ่อกำนันครับ นี่เพิ่นครับ
ครับ ของผู้ใหญ่บ้านครับ
ของผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 เนาะ นั่นๆๆ ครับ คุณพ่อเพิ่น
ของผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 เพิ่น
ใส่ตัวนี้บ่ครับ
ครับ ครับ
โอ้
จองที่หนึ่ง จองที่หนึ่งว่าซั่น
ที่หนึ่งแล้วนะครับ เพิ่นจองแล้วครับที่หนึ่งนะครับ ของกำนันบ่มีบ่ครับ
บ่ครับ
ห่วย สร้างว่า
แค่สองหลัง
ครับ มาเบิ่งนะครับ นี่ครับ บุญบั้งไฟบ้านนางิ้ว ตำบลสะพือนะครับ คันพลาดมื้อนี้นะครับ ปี 70 นะครับ ค่อยเจอกันอีกทีนะครับ 2570 นะครับ จะเจอกันอีกทีนะครับผม พี่น้องมาเบิ่ง กำลังตกแต่งหางนะครับ บั้งไฟแสนนะครับตัวนี้
เอาบั้งไฟขึ้นไป
นะครับ ทอหา
ไปเตรียมไว้ นะครับ คุยแพ้หัวหยุ่มหยุ่มไว้แล้ว
โอ้ 400 นะครับ เตรียมตัวจะขึ้นสู่ฐานแล้ว
400 นี่ก็ดีปัญญังเนี่ยเนาะ
นี่ครับ
มาให้เอาบั้งนี้เลยไปทิ้งงัว
กำลังตกแต่ง 95 กิโลนะครับ บั้งนี้นะครับ 95 กิโล แบกสามคนอยู่นะ อย่างมันจะขึ้นได้เนี่ย
หนานี้เอาให้
โอ้
ได้ไปยัง 95 กิโล
ไฟที่จะไปฐานจะเหลือครับ
นี่สำหรับตะวันลับฟ้านะครับ ตะวันลับฟ้านะครับ กำลังหายน้ำอยู่นะครับ ตัวนี้จักกิโลพี่ จักกิโลครับ 28 กิโล วังใหญ่วังยาวนะครับพี่น้องเบิ่งครับ บ่แม่นธรรมดานะครับเฮ้ย
ตอนนี้เราเป็นโต๊ะ
กลุ่มตะวันตกนะครับ
ที่มัน1 ล้านนะครับเป็นขนาดคอ 3 หลานะครับ
นี่ครับ หายน้ำเข้าไปนะครับล้างหูอยู่นะครับนี่
ท่องที่อยู่นะครับ พี่น้องก็เว้ากันคุยกันทาละนะครับ
เบิ่งครับ เป็นการล้างหูของเพิ่นเนาะ
เล่นตัวเข้ากันก็ได้นะครับ
นะครับบุญบ้านเฮาครับพี่น้อง
บ่เล่นการพนันเด้อนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ
3 ปีมีเทื่อหนึ่ง นะครับไผบ่มางวดนี้ก็
รุ่นไทยสูงสูงเอานะครับ
ถ่ายอีก 3ปีพุ่นละจังสิได้มาเบิ่งอีกนะครับ
พร้อมนะครับ
คุ้มโพธิ์ศรีวังเจริญ
ขอทุกงานนะครับจงโชคดีโชคหมานขึ้นสูงสูงลงแต่ฟ้าได้เวลาหลายๆ
คุ้มโพธิ์ศรีเจริญวังที่ 2ครับ
3 2 1ไป ไปดันไป
ลิฟครับพี่น้อง
เป็นที่แน่นอน เป็นที่เดียว
เดี๋ยวมาอัปเดตกันว่า สิได้จักวีครับ อยู่ท้ายคลิปเด้อครับเด้อ
หน้าที่ก็ย่อละ
นี่ครับบรรยากาศนะครับ
พ่อย่อ นี่
บรรยากาศเดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับว่า ได้จักนาจักวินะครับ อยู่ท้ายคลิปนะครับเด้อ นะครับ